ไหน เอ่อ ของถวายอยู่แถวนี้นะแสดงว่าอยู่ใต้ผานี้เหรอ อ๋อนั่นไง โอ้โหช่างมาอยู่เหลือเกิน โอเคอเนโมคูลัสโอ้ไม่ได้เจอมานาน โอเคอยู่จุดนี้ครับ ทางเหนือของ Storm Barrier Point ใช่ตัวที่เราจะหาหรือเปล่า อ๋อ
Blink! Over here!
อ้าวมีเมดอ๋อเมดไอตัวนี้ลุยเลย เหมือนจะต้อง
Who can I find who might amuse me?
อันติ
Bet you can't keep up with me! No one escapes my sight!
ไป
Uh, hey! Over here!
ไม่ใช่ตัวที่หาฮะมันอยู่แท่นอยู่มันอยู่ตรงนี้เลย
The more
พลังธาตุลม
you really know how to get me going. <laughs>
โอ้แต่มันอึด
Look at
พลังมันมากขึ้นโอเค
just once.
อุ้ยนี่เซอร์เจียนอู้อู้อู้ drop เยอะเหมือนกันนะตัวเมื่อกี้ ลุยเลย ลิซ่าไฟฟ้า
You're in for a little.
Let the show begin!
โอเคไฟฟ้ากับน้ำแข็ง ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ โอเคฟันก็ฟัน ไม่ได้เอาโนเอลเข้ามาก็ใช้พระเอกกัน ช้าหน่อยนะแต่มันก็ลง เกตกอมันแตกแล้วลุย เรียบร้อย สร้างคอนเดนเซต ตัวนี้เหมือน อ๋อแทนซีรีอยู่ตรงนี้ นี่คือซิเชตาอู้ของ drop เยอะมากขึ้นนะ สุดยอด นี่อยู่จุดนี้นะครับซีรีส่วนกลางของ Storm Battle Point เลย เจอกล่องตรงนี้ด้วย เข้าตัวเฉยเลย มาตรการป้องกัน ไปละน่าอยู่อยู่ไหนวะ ข้างบน โอเค โอ้ พระเจ้าขอปีนขึ้นไปก่อนเถอะ พลังลมกระจายนี่นะ ตายรวดเร็วกิจกรรมสำเร็จแล้ว โอเคนะจุดนี้ ทางด้านเหนือของ Storm Barrier Point โอเคคิดว่าจะเกาะไปเกาะกลางน้ำโน้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นคายะนะ แต่ควรจะ ลงไปข้างล่าง เสียก่อน แถวนี้มีอะไรมา สวยใช่ ถ้าทางจะ มีความลำบากอยู่ โอเคตั้งเป้าไว้ตรงโน้น โอเคเออใช้ลมกับน้ำแข็งนะสลับกันไป โอเค ลมน้ำแข็ง เออน้ำแข็งมัน คูลดาวน์น้อยด้วยฮะ โอเคน่าจะไปได้อยู่ อุ้ยแต่มันหมดเร็วอะ โอ้ เฮ้ยมันหมดเร็วเหมือนกันนะ ละนะละลายเร็วเหมือนกัน โอเคไม่ตายเลยนะดูความจากดูความพยายาม เอา มองไม่เห็นทาง มืด ต้องแข่งกับเวลา อ่ามองไม่เห็นทางอ่ะ โอเคงั้นไปทางนี้เรื่อยๆอ่ะ โอเคดูมินิแมปไปด้วยนะครับ ความพยายามจริง อ้าวมันอยู่ไหนนะเนี่ย
Freeze!
โอ้ยจะหมด จะหมดแต่พูด รีบไปเถอะ
Freeze! Cool it!
เออมองไม่เห็นทางจริงนะ จริงๆใกล้ๆแล้วมันก็ควรจะ
Dodge this!
ให้เราเห็นสักหน่อยตรงนู้นเปล่าวะ
Dodge this! Windblade! Cool it!
สงสัยว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าโอ้ข้างหน้าไม่เห็นอะไรเลย
Windblade!
อ้าใช่ใช่ใช่ เห็นแล้วเห็นเสาแวบๆแล้ว
Windblade!
โอ้ยังมีความพยายามมาก
Freeze! Freeze!
ไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย
Freeze! Windblade! Freeze!
แต่อย่างว่าน้ำแข็งกับไอ้ตรงนี้มันก็พื้นที่ที่เราสร้างก็ได้น้อยอยู่
Windblade!
อ้าว เริ่มโอเค หมอกเยอะเหลือเกินโอเคสว่างขึ้นมาแล้วใช่ไหม
Windblade! Cool it! Cool it!
มันจะมีอะไรรออยู่เนาะ
Freeze! Cool it!
ก็อย่า ก็เลือกอย่าพลาดเลยคือแบบว่าต้องต่อเนื่อง อย่ารอเวลาเลยนะครับ ต้องโฟกัสจดจ่อกับมันหน่อย เย้ใกล้ถึงแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
Windblade! Freeze!
โอเค ก็น่าจะว่ายไปได้แล้วเนาะ
Windblade!
ก็ต่อให้ถึงอะใช้วิธีเดียวกันเนี่ยแหละ ว่ายไปเลย ถึงแล้ว อ่าสำเร็จความสำเร็จนะ สายลมพัดพาเมล็ดอะไรสักอย่าง ดูสักหน่อยอะ ความสำเร็จ สิ่งมหัศจรรย์บนโลก ลมพัดพาเมล็ดพันธุ์แห่งเรื่องราวมา ไปถึง ไปถึงอะไรสักอย่างก็คือถึงเนี่ยแหละ โอเค ช่างมีความพยายาม อยู่นี่ไงสุดขอบโลกตรงนี้เลยด้านตะวันออกไกลจาก Stormbearer Point และ Star Snatch Cliff นะ มีอะไรมาแถวนี้บ้าง สำรวจสักหน่อย อ๋อ มี ขอสักการะแล้วมีอะไรเนี่ย มีนาฬิกา มีของสักการะอยู่ตรงนู้น โอ้เย่ อ้าว ก็คือเราเอาแล้วเหรอ ยังนี่หว่า อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้เย้ อย่านะ เออ แล้วก็มีกล่องนี้ด้วย พระเจ้า Luxurious Chest โอ้โห สุดยอด ที่เก็บ ของ ตรงนี้นะ โอ้โห มันก็ไม่มีในแผนที่ด้วยนะ ดีมาก โอ้ ได้สีดาวตุมเลย แล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะนี่ โอ เค รอยสลักที่แตกแล้ว สายลมพัดพาเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาและกาลเวลาก็ทำให้มันกลายเป็นตำนาน ข้อความหมายความถึงหมายความถึงอะไรกันนะ ไม่เข้าใจเลย เอ แต่ที่แห่งนี้ดูเหมือนจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เราไปดูรอบๆกันเถอะ ไม่แน่อาจจะมีเบาะแสอะไรบ้าง จาน อ่ะมี quest ด้วยกาลเวลาและสายลม เย่ โอเคเดี๋ยวหาดูก่อน โอเคมี artifact สี่ดาวมาใหม่เป็นชุดเมเดนนะ ซึ่งได้มาเยอะเลยอ่ะมีมีดอกไม้แล้วใช่ไหมแล้วก็มีถ้วย ถ้วยเป็น instructor ฮะ แล้วก็เออเมเดนโมเมเดนนะ งั้นก็ให้กับบาบาร่าเลยเพราะว่าถ้าใช้สองอันก็เพิ่มผลการรักษาตัวละครขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ใส่เมเดนเซต ที่ดอกไม้ โอเคได้ อ่าเทคนิคด็อกเตอร์ด้วยโอเคดีมาก แล้วมีอะไรอีกดูแป๊บหนึ่งนะว่าจะใส่ให้ใครที่ เหลือนะมีอะไรอีกนะ ถ้วยกับ ถ้วยกับโมถ้วยถ้วยกับ berserker โอเค ให้ตัวหน้ากากที่เป็น berserker เพราะว่าเขาใส่สามดาวอยู่ ก็ใส่เป็น สี่ดาวเลย ถึงเออลืมเสริมพลังเสริมพลังด้วยเลยนะเอาแทนกัน ที่บวกบวกสี่ไปใช่ป่ะ เลเวลถึง จัดเรียงถึง บวกสี่อันนี้ใช่ไหมน่าจะนี่ เสริมพลัง บวกสาม แล้วก็ใส่วัสดุหนึ่งดาวไปเพื่อบวกสี่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ให้เท่ากับอันเดิม เสร็จแล้วไปที่ตัว ที่เมื่อกี้เราใส่คือบาบาร่าใช่ไหม เย่ เสริมพลังด้วย เลือกวัสดุ ถึงเลเวลจัดเรียง โอเคดอกไม้ใช่ไหม แบบบวกแปด โอเคเสริมพลัง ก็กลายเป็นบวกหก ปึ๊บแล้วก็ใส่ให้มันครบ เลเวลแปดเหมือนเดิมนะ เพื่อความเก่ง อ้าว โอเคพัสดุ สองดาว เจ็ด แค่บวกแปดแล้วก็สรุป stat หน่อยความแรงคีย์เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะพลังป้องกันบวกสิบห้าหน่วยดีมาก ก็อะไรนะที่เราใส่ให้ เกตดอกไม้ใช่ไหมอ่าดอกไม้เสริมพลัง คีก็ใส่ของที่ นั่น ดอกไม้เหรอ แสดงว่าดอกไม้ไปใส่กับไอตัวนั้นแล้ว งั้นก็สี่บวกสี่ตรงนี้ แล้วก็เลือกทั้งหมดอีกทีหนึ่งที่เป็นสองดาว ตึ้งบวกสี่แล้วเย่พลังชีวิตบวก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยนะบวกเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะจากเดิม แล้วความชำนาญธาตุบวกสิบเก้าหน่วย เจ๋ง จะได้ เราใส่ให้ฟิสโก้แล้วกันนะ เพราะว่าเราอยากจะเล่นตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่า เราละ พัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆกัน เบื้องหลังเป็นเบื้องพัฒนาตัวละครมันตัวนี้ฟิสโก้เนี่ยไปเบื้องหลังนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เบื้องหลัง ไม่ไม่ได้หลังมาเขาเรียกไงนะ คือไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเรียกว่าความเก่งมันอยู่ในระดับเดียวกันกับ ที่เราใช้บ่อยๆ ก็ค่อยเอามาด่านหน้านั่นเอง เออ ประมาณนั้น โอเค ช่วย Instructor อ่า มีเซตสองอัน โอเค โบนัสเซตยังโอเคอยู่ มี Traveling Doctor กับ Instructor โอเค มีให้ตรวจสอบ โอเค ได้ Artifact อ้าวมีลมอยู่ตรงนั้น แต่อ้าวมีกระปิ๊บปิ๊บอยู่นี่ โอเค อนุธาตุเข้าตัว สงสัยตรงนี้ งั้นก็ต้องจุดลม คือต้องขึ้น โอเค ขึ้นเสาดู ขึ้นเสาแล้ว แล้วไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย ถึงพื้นที่ quest แล้วค้นหาเป้าหมายในพื้นที่นี้ เดี๋ยวหา ดูครับคำอธิบาย quest นิดนึง คุณไปถึงเกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของทะเล บนนั้นมีนาฬิกาแดดลึกลับอันหนึ่ง ตั้งอยู่ที่นั่นจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะ นาฬิกาแดด อืม นาฬิกาแดดมันก็ชี้ ชี้เข็มมาทางนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวหาก่อน โอ้ มีอะไรตรงนี้เหมือนเป็นแคมป์ ตรวจสอบ ก็เป็นของธรรมดาทั่วไป โอเค หน้าตรงนี้ หรือว่าต้องแปลงเป็นโนเอล แล้วก็มีของอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงนั่ง นั่งได้ด้วย แล้ว นั่งหายไปทางนั้น โอเค ไม่มีอะไรก็คือนั่งเฉยๆ สงสัยต้อง ใช้โนเอลทำลายตรงนี้แน่เลย หินมันเหมือนทำทำลายได้ จึงแป๊บนึงโนเอลมา
Oh, how exciting!
นั่นไงอ้าบันทึกโทรมๆนี่น่าจะเป็นสมุดบันทึกข้างในเขียนอะไรไว้นะลองเปิดเปิดดูกันเถอะ บันทึกโทรมๆ โอเคดูครับ โอ้มีแบบเบาะแสต่อไป โอ้เกม นึกว่าจะกลับเลยเนี่ย ยังมีอะไรให้เรา ค้นหาต่อดีจังเลย บันทึกที่ใครบางคนเขียนไว้สิ่งที่จดบันทึกไว้ดูน่าจะเหมือนเกี่ยวข้องกับ ที่แห่งนี้ ข้อความบริการแต่น่าจะต่อกันกับข้อความที่สลักไว้บน Thousand Wind Temple ต้อง เอาทั้งสี่ประโยคมารวมกันถึงจะเป็นข้อความที่สมบูรณ์ Thousand Wind Temple กับที่นี่น่าจะมีเกี่ยวข้อง เทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับกาลเวลาน่าสนใจจริงๆวิหารแห่งกาลเวลาที่หายไปในกาลเวลา ข้อนี้ในตำนานโบราณยังมีนักวิชาการบางคน ได้กล่าวว่าเทพแห่งลมมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับเทพเจ้าองค์นี้ด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆที่นี่จะต้องมีร่องรอยอะไรบางอย่างแน่นอนโดยทั่วไปแล้วน่าจะเป็นร่องรอยของธาตุอะไรแบบนี้นอกจากนั้นบางช่วงฉันก็ยังรู้สึกว่าแถวๆนี้มีอะไรแปลกๆซึ่งจะเป็นตอนเช้ามืดเริ่มตั้งแต่ตีสอง ตีสองเหรอมาก สุดไม่เกินช่วงตีห้าเวลานั่นเองมีนาฬิกาแดดอยู่ข้างๆเรือนหนึ่งใช้ ในช่วงเช้ามืดเงาของ นาฬิกาจะชี้ลงด้านล่างพอดี ซึ่งเห็นได้ชัดเจนและทำให้จดจำเวลาได้ง่ายมากขึ้นด้วยแต่ฉันไม่มีวิชั่น ต่อให้รู้สึกถึงความผิดปกติก็และพอคาดเดาได้แต่ก็ไม่มีวิธีตรวจสอบได้อย่างเป็นรูปธรรม ลำบากแท้จริงนักวิชาการสมัยนี้ไม่มีวิชั่นก็ยิ่งยากเข้าไปอีกอ่าตีสอง ตีสองถึง ตีห้าโอเค เอาเย่ ดีจัง นึกแล้วเชียร์ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเวลาแต่ ไม่รู้ช่วงไหนไง อ๋อมีกล่องอยู่ตอนด้วย <laughs> เพิ่งสังเกตว่ามีกล่อง เอากล่องด้วย มันเกี่ยวกับ Thousand Wind Temple ด้วยใช่ไหมนะไหนลองหันหน้าไปทาง ที่นาฬิกาชี้ ว่ามันก็ชี้ไปข้างบนนู้นเลยนี่ ไม่ใช่แล้ว โอเคตีสองถึงตีห้า ชัวร์ ตอนนี้ ตีสองสิบนาทีก่อน ปิ้ง ไหน
I'll catch up.
ไหนไม่เห็นมีเงาเลย
I'll catch up.
อ๋อเงา ชี้ไปข้างหลัง ซึ่งเราเอาแล้วไง หรือว่าแค่บอกว่ามีของสักการะเหรอ อ่าเท่าที่เอามีนี้ใช้ลมพัดกระจายได้นะ ได้เหรอพัดกระจาย อ๋อ กระจายจุดที่สายลมรวมตัว ศูนย์ทับสาม อ่า มีอัปเดต quest กระจายจุดที่สายลมรวมตัว คือยังไง เดี๋ยว ดูรายละเอียด quest คุณไปถึงก่อนแล้ว โอเค งั้นเอา เอาลมอนุธาตไปก่อนนะ ส่วนว่าจะใช้ไม่ใช้เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง โอเค เงามันไป อ่ะ อนุธาตหาย เงามันไปทางนี้ โอเค เดี๋ยวขอหาทางก่อนนะ คุณตัวนี้ในเกาะนี้มันมีชีวิตอยู่ครับ
Come a little closer. Come a little closer. Yeah! Let's dance!
โอ้ กระทืบ
Someone needs assistance. I must leave no stone unturned.
กระจายท่าลม
As a dutiful maid would.
ดาบแสง
I must leave no stone unturned.
โอเคฉันหมุนตัวเหรอ งั้นก็เจอกับสายฟ้าไปซะ
Come a little closer.
พลังธาตุลมกันไป อันติ
You're in for a little sh- Come a little closer.
โอเค
Come a little closer.
เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว โอเคเขาซิไว้กับเขาสกิดนะ อยู่ที่เกาะนี้ด้วยนะ แต่ยังหาปริศนานั้นไม่เกาะออกนะไอ้ตัวที่ตีสองหรือตีห้าเราเลยเวลามาแล้ว ก็ยังหาไม่เจอ แต่แค่รู้ว่ามีตัวหุ่นอยู่ตรงนี้ ตื่นได้ตัวหนึ่ง อ๋อมีกล่องตรงนู้น โอ้ยังมีกล่องอีกเหรอดีมาก Exquisite Chest เลยเลยทีเดียว โอ้นั้นตัวนั้นตื่นด้วยป่ะ ดูซิว่าตื่นได้ไหม ไม่ได้อันนี้ เออ ไม่ได้ตอนนี้ ก็หาปริศนากันต่อไป